สีแดงครับผมกินหน้าเบี้ยก่อนเลยครับ สีขาวกินโต้ตอบกลับมา สีแดงพัฒนาโคน จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยสูง สีแดงกินนะครับเพื่อรักษาเบี้ยคู่ขนาน สีขาวกินโต้ตอบครับได้พื้นที่บุกกลับมา ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ยคู่ขนานอีกข้างหนึ่ง จากนั้นสีขาวเดินโคนครับสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวจึงเดินเบี้ยครับผูกเบี้ยไม่ให้ลอย ฝั่งสีแดงเอาโคนเข้าไปยันไว้ สีขาวเอาโคนเข้ามาครับฝั่งสีแดงขึ้นโคนเหมือนกัน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงเดินม้าครับ สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงขวา สีขาวจึงขยับเรือก่อนครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเม็ด สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มสวนสีแดงกินกลับครับ สีขาวกินเบี้ยโต้ตอบ ฝั่งสีแดงเลือกที่จะใช้ม้ากิน สีขาวจึงเอาเรือครับจับม้า ฝั่งสีแดงหงายเบี้ยผูก สีขาวเอาม้าเข้ามาอีกตัวหนึ่ง ฝั่งสีแดงชวนต่อตัดม้า สีขาวไม่แลกนะครับเดินเรือผูกเม็ด ฝั่งสีแดงจึงกินแลกม้า โคนขาวกินม้า ม้าสีแดงถอยจับโคน โคนขาวบุกขึ้นมา ผูกโคนเอาไว้ ฝั่งสีแดงจึงใช้เบี้ยหงายกันไม่ให้เบี้ยคว่ำโดนกิน ขุนขาวครับขยับขึ้นมา เบี้ยหงายกลับมาผูกเบี้ย ฝั่งสีขาวจึงเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวขยับขุน สีแดงขยับเรือ สีขาวจึงถอยเม็ดผูกเรือ สีแดงกินเลยครับ สีขาวใช้เรือกิน สีแดงใช้ม้าตีลุก ขุนขาวยังมีช่องให้หลบครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวขยับไล่เรือครับ ฝั่งสีแดงกดดันด้วยโคน สีขาวจึงถอยโคนไล่ม้าครับ ฝั่งสีแดงปิดเกม ลุกจน